แล้วถามว่าติดดอกเป็นยังไงบ้างครับเอาไปถึงติดดอกเลย
เอาถึงติดดอก
ครับ
ช่วงสะสมอาหารนะครับผมจะฉีดใส่ ตัวนี้
ไคโตซาน
ครับตัวนี้ประมาณ400 ซีซี
400 ซีซีเอาเพิ่มมาอีกแล้วนะ
ครับแล้วก็ตัวนี้3ช้อน
3ช้อนนมลูกอีกแล้วนะครับแล้วก็น้ำ200
ครับ ครับ
ลิตรเหมือนเดิม
ครับ
พอตรงนั้น มันติดดอกมันทำให้ช่วยติดดอกไหมครับ
พอ ครับพอเห็นเป็นไข่ปลาตาปูแล้วผมจะใส่ครึ่งขวด
อ๋อตอนนี้พอดอกมันเริ่มเป็นไข่ปลาตาปูแล้วถูกไหมครับไข่ปลาตาปูแล้ว
ครับ ครับ เราเริ่มเห็นนะครับ
เริ่มเห็นแล้ว
ครับผม
นะครับเราจะทำไงอีกครับตอนนั้น
ตอนนั้นผมจะผสมเข้มกว่าเดิมครับผมจะใส่เป็นครึ่งขวดต่อน้ำ200 ลิตร
ครึ่งขวดน้ำ200
ครับ
ลิตรแล้วนี่เท่าไหร่ครับ
ครับครึ่งซองครับ
ครึ่งซองแล้วมันเป็นยังไงอีกครับตอนนี้เล่า
พอแล้วมันก็พอเราฉีดพ่นไปพ่นใต้ท้องกิ่งนะครับ
ครับ
พอเขาเริ่มโตขึ้นเป็นเหยียดตีนหนู
อย่าตีหนูละ
ครับเราก็เริ่มลดลงครับ ก็ลดส่วนผสมลงแล้วแต่การดูแล
อ๋อ พอเป็นเหยียดตีหนูเราลดลงไปเท่าไหร่อีกแล้วครับทีเนี้ย
ครับ ก็เป็น300 ซีซีเหมือนเดิมครับ
เหรอฮะ
ครับ
ตัวนี้300 ซีซี
ครับตัวนี้ก็เป็น2ช้อนเหมือนเดิม
2 ช้อนอ๋อก็กลับไปอันเดิม
ครับ กลับไปครับกลับไปเหมือนเดิม
ก็ไปเว้นช่วงไข่ปลาตาปูเท่านั้นนะครับ
ครับ ช่วง ครับพูดง่ายๆก็คือช่วงจะติดดอกนะครับเราต้องคล้ายๆกับเปิดตาดอกครับ
เปิดตาดอก
ครับผมก็ใช้เข้มหน่อยครับ
แล้วตอนนั้นเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บอะไรมันมีไหมครับ
ก็ นิดนิดหน่อยๆครับ
ครับส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
ครับ ก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟพวก เพลี้ยแป้งครับ
เพี้ยแป้ง
ครับ
ไอ้ตรงนี้เราต้องดูแลเพิ่มเติมยังไงไหมครับ
ก็ดูแลเป็นบางครั้งครับถ้าเห็นเราก็ฉีดยาฆ่าแมลง
ต้องมีบ้างเนาะ
ครับต้องมีบ้างครับ
ครับผมเพื่อให้ไล่เขาไป
ครับ
นะครับไม่ถึงกับทำให้ มาเห็นก่อนก็รีบสักก่อน
ครับครับผม
ก่อนที่จะมาเรียกเพื่อนเขามาถูกไหมครับถ้าเรียกเพื่อนเข้ามาเยอะเราจะป้องกันไม่ทันนะครับ
ครับครับผม ครับ
หลังจากปี62ถูกไหมครับ
ครับผม
62ได้3ตัน
ครับ
75ต้นปี63นะครับ75ต้นเท่าเดิมถูกไหมครับ
ครับผม
ขึ้นมาที่6ตัน
ครับ
ตอนเนี้ย ปีที่เราบำรุงมาถึง พฤษภา65เนี่ย
ครับผม
นะครับออกทั้งหมดกี่ต้นครับออกเป็นผลผลิตทั้งหมดกี่ต้น
90ครับ
90ต้น
ครับผม
เพิ่มมาเป็น90ต้นก็เกือบทั้งหมดเลยสิครับ
ครับผม
หุย มันทำให้ ทุกต้นเลยเหรอครับ
ครับผมไม่เป็นอยู่ต้นเดียวครับ
ไม่เป็นอยู่ต้นเดียวพี่น้อง
ครับ
มี90ต้นนะครับไม่เป็นอยู่ต้นเดียวแล้วไอ้ที่ก้านยาวเป็นไหมครับก้านยาว
ก้านยาวเป็นครับเป็น3ต้นครับ
เป็น3ต้น
ครับผม
โอ้โห
พอดีช่วงนั้นฝนตกอีก2ต้นเขาไม่จับ
ก้าน ไม่จับ
ครับ
อ๋อฝนตกพอดีแล้วเราไปพ่นแล้วก็ไม่จับพอดีนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
ต้นอายุเกือบ7ปีเนี่ยมันติดต้นละกี่หน่วยกี่ผลกัน
105ลูกครับ
โอ้โหท่านอายุ7ปีต้นละ105ลูกเนี่ยผมมา
ก็มีเยอะสุดนะครับต้น105ลูก
105ลูกแล้ว เฉลี่ยแล้วครับ
เฉลี่ยลงมาก็จะมี90 80เยอะสุด60ถึง50เนี่ยครับเอาไว้เยอะสุด
เหรอครับ อ๋อแต่105ลูกนั้นเราก็เอาเหลือให้แค่
ครับ ครับมี
กลัวต้นมันจะโทรมเกินไป
ใช่ครับใช่
เอาเหลือไว้แค่50 ถึง 60 ลูก
ดูครับดูที่ว่าไม่ครับร้อยกว่านี่จะไม่มีไม่เยอะ
ก็เอาไว้อย่างนั้นด้วย
เอาไว้อย่างนั้นเลยครับ
โอ้ หมายความว่าไม่เขี่ยทิ้งเลยไม่แต่งลูก
ไม่ครับ เพราะว่าต้นที่เอาไว้เขาเลี้ยงลูกดีมาทุกปีครับตั้งแต่เป็นมาเลยดูที่ต้นด้วยครับ
เราดูยังไงครับว่าความแข็งแรงของเขาอะ
ก็ดูที่ใบที่กิ่งครับ แล้วก็ตั้งแต่เขาเป็นดอกออกมากิ่งเขาจะสมบูรณ์ครับไม่เป็นโรคไม่มีเชื้อรา ไฟท็อปไม่
อ๋อ
ไอ้นี่ครับกิ่งหนึ่งเขาจะมีอยู่ 4-5 ลูกครับ
อ๋อพี่นนท์พูดมาถึงตรงนี้ ต้นแต่ละต้นไอ้ที่ไว้2ต้นน่ะก็100 กว่าลูก
ครับ
แล้วไม่ยอมเอาทิ้งเลย
ไม่ครับ
100 กว่าลูกน้ำหนักแต่ละลูกเนี่ย
3 กิโลขึ้นก็มีครับ
นะฮะ
ครับเพราะปีที่ผ่านมาลูกเขาเยอะเขาจะไม่ใหญ่มากครับ
อ๋อ
ก็พอดีกับ ตลาดเขาต้องการด้วยครับ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าลงกล่องเนาะ
ครับผม
3 กิโล3 กิโลครึ่ง4โลเลยนะฮะถึง5
ครับใช่ครับ
โลถูกไหมฮะเขา
ครับก็มีลงมาที่100 กว่าลูกอ่ะจะมี2 โล ครับ
อ๋อ
ครับ2 โล2 โล 5อย่างนี้เยอะครับ
ก็ถือว่าตกเอาตกไซส์ไหม
ไม่ครับ
ไม่ตกไซส์อีกนะก็คือยังอยู่ใน
ครับ
rank เขาอยู่นะในกลุ่มเขาอยู่
ครับ ครับ
และน้ำหนักนี่ก็ถือว่ารูปทรงเมื่อกี้พูดถึงน้ำหนัก
สวยมากรูปทรงสวยครับ
สวยเลย
ครับ
ตามเผ่าพันธุ์เขาเลยนะ
ครับ
แล้วมีประเภทแบบที่มันเป็นเขาเรียกอะไรตะโค้งตะเข้อะไรมีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีแต่จะมีต้นไหนที่ลูกมันน้อยมันลูกมันพอดีกับต้นมันจะลูกใหญ่ครับ
อ๋อก็คือ
มี 5 โล
ฮาโลเขาใหญ่ไป
5 โลกว่าครับผม
แต่ไม่รูปทรงไม่เสีย
ไม่เสียครับเต็มภูเหมือนเดิมครับ
ก็ยังเป็นรูปทรงนั้น โอ้เต็มภูเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็รสชาติล่ะครับ
หวานมันกรอบครับกรอบนอกนุ่มใน
ตามที่ นะฮะ
ครับผม
แหมเมื่อกี้ตอนนั่งคุยกันข้างนอก ช่างนนท์บอกว่ามีคนมาดูและมีคนชิมแล้วบอกว่าสวนของเราเป็นยังไงนะครับ
หวานมากครับ
นะครับ
ครับรสชาติหวานมาก
เป็นทุเรียนตรงตามที่เราต้องการไหม
ครับผม
นี่คือทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เขาไปมาจะต้องมาซื้อที่พี่นนท์
ครับผม
ถูกไหมครับ